ครับก็วันนี้เรามาเดินทางไปบุรีรัมย์ด้วยฮาวาว ก็ตอนเช้าก็ฝนตก ตอนนี้อยู่ช่วงแถวโคราชนะครับ อยู่ใกล้ๆลำตะคอง ก็ตอนนี้อากาศดีเนาะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ ก็เราเดินทางมาด้วยฮาวาวนะครับ H6 เป็นรถที่นั่งสบายมากๆนะครับ แล้วก็แอร์ข้างหลังนี่เย็นเฉียบเลย เราไปสั่งกาแฟข้างในกัน นี่นะครับหลังจากได้กาแฟแล้ว เดี๋ยวเรา ไปเดินทางกันต่อ ด้วย HAVAL H6 นะครับ นี่รถของเรา ผมดูสัมภาระข้างหลังกัน ดูของข้างหลังหน่อย มีปุ่มเปิดข้างหลังสบาย
ใช่ไหม ปึ๊บ อ่า
จริงๆเนี่ยถ้าเดินทางแบบกระเป๋าเดินทางปกติเนี่ยจะไม่เต็มขนาดนี้นะอันนี้แต่เนี้ยเรามีของมีสัมภาระมีอุปกรณ์ที่ใช้ในสนามด้วยมันก็เลยเต็มพิกัดเลย จริงๆถ้าไม่ติดว่ามีบอร์ดอย่างพวกนี้ ยังใส่กระเป๋าได้อีกชั้นหนึ่งนะ
โอ้ยสบาย
เต็มเลย เต็มพื้นที่
สุดๆนี่มีลังใหญ่
ใช้ได้คุ้มแล้วก็พื้นที่ข้างหลังเนี้ย พื้นมันเรียบมันใส่กระเป๋ากี่ใบก็ได้
ๆได้ครับ
มันไม่ได้เป็นหลุมเป็น step ซึ่งมันไม่เกะกะเวลาเราวางของไปเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันหมดเลย
จัดให้เป็นระเบียบอะครับ
จะให้เป็นระเบียบ ของเยอะมาก แล้วก็นั่งสบายมีปุ่ม
กดปุ่ม ขอโทษ
กดทีเดียวปิดเองเลยไม่ต้องใช้แรง
ป่ะ ใช่
เวลาเปิดก็เปิดง่ายเวลาปิดก็ปิดง่าย
ง่าย
ซึ่งยิ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือคนแก่ๆเนี่ยซึ่งบางทีอาจจะการใช้งานเวลาถ้าไม่มีปุ่มพวกนี้มันจะปิดยากพอมี
สะดวกแก่การใช้งาน
ถ้าเรามีปุ่มมี เรื่องของการปิดเปิดอัตโนมัติเนี่ย การใช้งานก็จะง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
การทำงานการใช้งานก็จะสะดวกขึ้นเนาะ
มีรีโมทควบคุม
มีที่วางแก้วอยู่ใกล้ๆด้วย
เปิดไว้ทำไม
วางกาแฟ วางน้ำเปล่า แล้วก็มีแอร์อยู่ใกล้ๆด้วยปรับได้ด้วย
ไม่คาดแต่มันก็ต้อง
แอร์เย็นมากนะ
มันบังคับคาดสี
ชาร์จแบตก็ได้มีช่องชาร์จแบตอยู่สองรู
คาดสีเหรอ
มีลำโพงอยู่ใกล้ๆนะ สอง แล้วก็มีช่องเก็บของ ด้านข้างใส่ของได้เยอะเลย ใต้อยู่หลังเบาะซอกเก็บของ
เราต้องทำตัวให้ถูกกฎหมายจราจร
นี่เราจะมี belt
เห็นสตาร์ทเหรอ
มี belt อยู่
เราต้องคาด belt ด้วยนะเพราะมันมีแจ้งเตือนนะครับเพราะว่า
ต้องคาด belt ใช่
เราไม่คาด belt นะครับ
รถผมอะถ้าแบตหมด
อากาศดีครับตอนนี้ อากาศไม่ร้ ร้อนก็เลยเปิด ลมได้
เปิดเอาเลยเปิด
เปิดพัดลมได้ แล้วก็ข้างในก็ กว้างขวางนั่งสบาย จริงๆคือตอนเนี้ยข้างนอกไม่ร้อนเนี่ยเราเปิดเนี้ยลมเราเข้ารับเราโดยตรงเต็มเลย แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีเหมือนที่ดักกันแมลงเวลามีเศษมีแมลงหรือเล็กๆที่บินเข้ามานะครับก็มีตะแกรงที่ช่วยดัก
แรง
รับลมเต็มๆ ที่
ลมปัดเข้ามา
ปัดเข้ามาคือไอ้ลมที่ผ่านรถขึ้นมาเนี่ยมันก็มีบางส่วนที่มันผ่านรถไปแล้วก็มีบางส่วนที่เข้ามาหาตัวเราก็ไม่ได้แบบเหมือนลมที่โต้หน้าเวลาเราขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่อย่างนั้นมันจะเป็นลมแบบอ่อนๆโฟล์ๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็สบายสบาย
อากาศดีอากาศดีสบาย
ไม่ร้อนด้วย
สูดกลิ่นอายธรรมชาติ
บุรีรัมย์แล้วนะครับก็ตอนนี้ 5:30 นะครับโดยประมาณ ก็เดี๋ยวเราจะ มาดูรถ ที่ลงจากเทรลเลอร์ตอนกลางวันนะครับ นี่ก็ฮาบาของเรา ก็ เจอฝนเจอแดดมาทั้งทางเลยนะครับแต่ว่ามาที่นี่ก็ เย็นพอดีแล้วก็อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับเหมือนฝนจะตกไปตั้งแต่ตอนช่วงเช้าแล้ว นี่บรรยากาศรถ ที่ลงจากเทรลเลอร์มานะครับแล้วก็นี่เป็นรถของทีมเรานะครับที่จะทำการแข่งขันในวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้3 race นี่ กับบรรยากาศ ช้างสเตเดียม นะครับ สีเดียวกันเลย สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ การซ้อมวันแรกนะครับที่บุรีรัมย์หลังจากที่เรามาถึงบุรีรัมย์ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นเนาะก็แยกย้ายพักผ่อนแล้วก็รถอีกคันของทีมพันโตเนี่ยครับก็เพิ่งมาถึง เดี๋ยววันนี้ครับช่วงบ่าย 2:30นะครับจะเป็นการเริ่มซ้อมของครั้งแรกนะครับแล้วก็จะมีการซ้อมอีกครั้งก็จะเป็นช่วงของบ่าย 4 โมง แล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าอีกรอบหนึ่งแล้วก็ช่วงบ่าย qualify นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศ การเซตรถตั้งสูตรคร่าวๆนะครับบรรยากาศ เตรียมพร้อมใน pit นะครับว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับก่อนจะแข่ง pit เบอร์ 8 นะครับ มีทั้งหมด 5 คันนะครับ รถของทีมเราก็จะมี 423 นะครับลงใน division 4 นะครับแล้วก็ Super NZ นะครับหมายเลข 89 นะครับ มี2ทีม มี 2 คันนะครับลง 2 รุ่นนะครับ ทีมเรา จอ Android อยู่นะครับ เพราะว่าจอนี้จะเป็นจอที่บอกรอบแล้วก็บอก ทุกอย่างเลยนะครับจะอยู่ในจอเดียวของกล่อง maxxecu นะครับไม่จำเป็นต้องดูหลายที่นะครับ แค่จอ Android จอเดียวนะครับเราสามารถดูได้ทุกอย่างมีตั้งแต่ shift light วัดรอบนะครับ ความร้อนทุกอย่างบอกในจอเดียวหมดเลยนะครับเดี๋ยวกำลังทาง โตกำลังติดตั้งอยู่ เราซ้อมรอบแรกเราจะไปดูกันครับว่า รถจะเป็นยังไง เราตั้งศูนย์อยู่นะครับ ในการวัดองศา ยางสำรองของทีมเรานะ ยาง ล้อเหล็กวิวนะครับ ล้อใหม่เลยน้ำหนักเบาด้วยนะครับจะใช้เป็นล้อที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ นี่ เป็นจอของ maxxecu คือเวลาเราขับไปเนี่ยครับจอเนี่ยมันสามารถบอกได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ความเร็วรอบ องศานะครับแล้วก็สามารถมี shift light ด้วยนะครับในตัว อัจฉริยะมากๆคือมองได้จอเดียวเนี่ยมองได้ครบหมดเลยไม่ต้องดูหน้าปัดแยกหลายหลายตัวนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Android แล้วก็ดู real time ได้เลยนะครับขยับด้วยเข็มขยับเลย ตามรอบเครื่องเลย shift light ด้วย
ลองตั้งแค่เดี๋ยวนะ ลองตั้งแค่ให้มันแบบให้ดูนะ
ครับ
เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาแบตหมด
มันเพิ่ม add ได้หลายอย่างบอกรอบบอกอุณหภูมิ
ใช่ลองตั้งแค่
ความเร็วบอก shift light สามารถตั้งค่าได้หมดเลยว่าเราใช้รอบรถคันนี้ที่เท่าไหร่
1,600
คือไอ้เครื่องนี้ถ้าเปลี่ยนคันก็สามารถตั้งค่าตามรถคันนั้นๆได้เลย
ใช่ มันอ่านเป็นกล่องนะ
อ๋อ
มาเลย
นี่คือรอบที่เราตั้งไว้
เราให้
ถ้ารอบมันเกินมันก็จะตั้งมันก็จะเป็นสีแดง
มันกระพริบ
warning
ให้มันกระพริบไฟแฟลช
ความแฟลช แอพพาย
นะ
อ๋อฉลาดมาก บอกตำแหน่งเกียร์ด้วย ว่าตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ไหนนะครับ ก่อนนะครับรอบแรก มาจับอาการรถนะครับว่ารถจะมี limit แค่ไหนนะครับโดยใช้ที่วัด นักแข่งมืออาชีพนะครับใน ดูอาการรถ ในการซ้อมครั้งแรก มาสอบถามเพื่อดูอาการรถนะครับว่ารถขับไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เรามาปรับเซตเพื่อให้เหมาะสมกับการแข่ง จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปลองซ้อมกันนะครับ ก็ซ้อมไปเรียบร้อยนะครับสำหรับวันแรกสำหรับการซ้อมนะครับ ก็ รถ กำลังดีนะครับ แรงมากแล้วก็ส่วน ที่ต้องจับอาการก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการ setting ของวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ ยังไงก็ขาดไม่ได้ครับรถแรงอย่างนี้ก็ต้องมีผู้สนับสนุนนะครับ ไม่น้ำมันเครื่องนะครับฝนตกนะครับกล่อง maxxecu นะครับ แล้วก็มีคลัตช์นะครับของ BK ผ้าเบรก Nexzter นะครับ ก็มี TKF นะครับเป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับอูนะครับคอนโตนะครับที่ทำรถ ที่สามารถขับง่ายๆนะครับ คลัตช์นุ่มนะครับ เหมือนรถบ้านเลย แต่แรงมาก นะครับผ้าเบรก Nexzter นะครับ แล้วก็ Lex Wheel นะครับ ที่ตกประมาณนะครับ ก็จะมีพวก รายการต่างๆนะครับ ที่ ช่วยสนับสนุนนะครับ ให้ สร้างรถคันนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไว้ ยังไงเดี๋ยวไปดู การซ้อมวันพรุ่งนี้ต่อนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับสำหรับการซ้อมพรุ่งนี้แล้วก็เริ่ม qualify นะครับ qualify วันพรุ่งนี้เลย ตอนบ่ายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูเวลากันนะครับ ว่ารถของเราเนี่ยที่ทำไปเนี่ยจะได้อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็ รอเชียร์นะครับ รอติดตามการแข่งขันในวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ก็หลังจากนี้ก็เป็นการ เตรียมรถ แล้วก็การเซ็ตรถเพื่อรอการแข่งขัน แล้วก็รอการ qualify นะครับสำหรับพรุ่งนี้ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็ เป็นวันของการแข่ง race แรกนะครับ วันเสาร์ ก็ ของเราจะมีรุ่น NZ นะครับ แล้วก็รุ่น D4 รุ่น NZ เริ่มก่อนตอน 10 โมงนะครับ แล้วก็รุ่น D4 ก็ผลจากการ qualify เมื่อวานนะครับ ก็จะอันดับสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาค่อนข้างดี เราไปเปิด pit กันบรรยากาศใน pit นะครับ นี่ตอนเช้า ทุกคนก็กำลังเตรียมตัวนะครับ เซ็ตรถ เซ็ตอุปกรณ์นะครับ ทุกคน นะครับ เตรียมตัวกันอยู่ สวัสดีครับ
ตกเมื่อคืน หายเลยผม
บรรยากาศหน้า pit ตอนเช้านะครับ ก็ เอารถมา เช็คกันนะครับทยอยเปิด pit ไล่เซ็ตของกันนะครับ ไปดูบรรยากาศหน้า pit อื่นอยู่ ตอนนี้เวลา 9 โมงตรงนะครับ ก็ไล่เซตกัน EVO 8 body part ทั้งคันนะครับ ก็รุ่นต่อไปเป็น Division 4นะครับ ของอู่ทอนโต ลงสตาร์ทในอันดับที่ 2 นะครับ ก็ ตอนนี้กำลังรอเซตรถแล้วก็เตรียมตัวนักแข่งนะครับ เพื่อจะเข้าไปจุดสตาร์ท ไปเป็นรุ่น Super NZ นะครับ ของรถของทีมเรานะครับ น้องลิซ่าเบอร์ 89 นะครับ อยู่ใน position ที่ 18 นะครับอันดับสตาร์ท แข่งร่วมกับ D5 นะครับ มาแล้วรถ ในการแข่งขันรอบนี้ครับ ทั้ง Division 5 แล้วก็ Super NZ มีทั้งหมด 20 กว่าคันนะครับ ก็แข่งร่วมกัน แล้วก็ เราได้ grid ที่ 18 นะครับในอันดับสตาร์ท เดี๋ยวเรามารอดูจังหวะสตาร์ทกันนะครับว่า เราจะทำเวลาแล้วก็ไต่อันดับได้กี่อันดับนะ เดี๋ยว Here we go. เปลี่ยนผ้าเบรก เป็นผ้าเบรกของ Nexzter นะครับ นี่เอาไว้แข่งช่วงบ่ายเนาะ ผ้าเบรก ของเหลวนะครับ แล้วก็ maintenance ระบบเบรกแล้วก็ระบบ ทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องนะครับ เพื่อรอแข่งใน race ตอนบ่าย
เช็คความเรียบร้อยครับท่อน้ำ ท่อลม ท่อสายต่างๆ
อ๋อดูว่ามันหลวมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เช็คอุปกรณ์สายไฟต่างๆนะ ยังเรียบร้อยดี เดี๋ยวไปรอดู race ตอนบ่ายครับ
ปอดนะครับรถบ้านที่เห็นได้ทั่วไปบนท้องถนนครับ
Race 2ก็ถือว่าได้ทำเต็มที่ แต่เวลา race 1จะดีกว่าเพราะว่าน้ำหนัก
น้ำหนักเยอะ
ว่านี่เราใส่น้ำมันไปเยอะเลยเพราะเมื่อกี้ขาด
อ่ะ อ่า
ตอนนี้เกิน
ครับ
ก็ขับก็โอเคครับ ก็สนุกดี
พรุ่งนี้
ไม่แซงใครแล้วก็ไม่มีใครแซง
<laughs> แต่ก็ถือว่าได้เวลา
ได้เวลาก็ถือว่าดีกว่าเดิม
รถก็ขับดี
ครับผมขับดีขับง่าย
อืม
ขับง่ายแล้วก็ค่อยๆไปแล้วก็ได้ศึกษาลายสนาม ได้สนุกกับมันได้เลย
โอเคแล้วก็พรุ่งนี้ก็เหลืออีก
โอเค เหลือหนึ่ง race
หนึ่ง race
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันว่าจะเป็นไงบ้าง
พรุ่งนี้ โอเค
โอเคครับผมฝากเชียร์ด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผม การแข่งขัน race ที่ 4 นะครับ ช่วงบ่าย ก็เริ่มจาก division 4 ก่อนนะที่ทางคนโตดูแลเนาะเป็นรถของ
ใช่
โตเบอร์ 423 แล้วก็แข่งรุ่นนี้เสร็จก็เป็นรุ่น SuperNZ ที่ พี่โอขับ ต่อจากนี้เนาะก็สลับกันช่วงเช้า NZ ก่อนแล้วก็ D4
ไม่ช่วงเช้าตี
ช่วง
4ก่อน
อ๋อ D4 ก่อนโอเค
เหมือนกัน
ก็เหมือนกันเนาะเหมือนกัน แต่ว่าสลับตำแหน่งสตาร์ทเฉยๆ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูรถกัน
Z221.
มีช่างอะไร ครับมีแอร์สำหรับนักแข่งเลยครับ Zero Freeze Zero Freeze นะครับ นักแข่งก็ไม่ร้อนด้วยครับเวลารอการแข่งขันก็ใช้แอร์ตัวนี้ไปเลย เย็นเหมือนแอร์บ้านครับ เดี๋ยวไปรอดูจังหวะสตาร์ทกันนะครับ ที่เท่าไหร่แล้วที่3ที่เท่าไหร่แล้วที่3พบกับ วันอาทิตย์นะครับ race ที่5 race สุดท้ายนะครับของ สนามนี้นะครับก็ เราจะเริ่มแข่งในช่วงบ่ายนะครับทั้ง Division 4 แล้วก็ Super NZ นะครับที่วิ่งร่วมกับ D5 ก็ หลังจากเมื่อวานก็มีรถมีปัญหานิดหน่อยแต่ก็เราก็สามารถแก้ไขได้ทันเวลานะครับก็รถตอนนี้ก็พร้อมแล้วแล้วก็รอวิ่งอย่างเดียว ช่วงนี้บรรยากาศช่างก็รอการ maintenance รถอยู่ อย่างรถคันนี้ก็ดูเรื่องเบรก ถ้าเบรกจากคลิปเตอร์นะครับแล้วก็ เช็คพวกอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆว่ามีอะไรเสียหายหรือต้องซ่อมแซมไหมนะครับก็เช็คเรียบร้อยในตอนเช้าแล้วก็ บ่าย 3:40ต่อกันเลยครับวันนี้ เสร็จก็เรียบร้อยนะครับทั้ง3 race 3 4 5นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าทุกคนก็เตรียมตัวนะครับเตรียมรถ ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาเตรียมตัวอีก 2 ชั่วโมงนะครับเพื่อรอแข่งขันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ก่อนการแข่งขันอีกทีนะครับว่า เราจะต้องเตรียมอะไรต่อนะครับในการแข่งขันเลสสุดท้ายของวันอาทิตย์นะครับ ไปดูบรรยากาศ ที่เวลารถ
จบแล้ว
แข่งเสร็จแล้วก็ต้องเข้ามาที่ กิจแล้วก็ ไปตรวจสภาพชั่งน้ำหนักนะครับหลังจากแข่งเสร็จ
นี่ก็คือผู้ที่เข้าที่หนึ่ง ใน รุ่น
ก็เป็น race ที่3 4 5แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็น race ที่สุดท้ายแล้วครับ ก็ ของเราก็จะมีทั้ง SuperNZ แล้วก็ Division 4นะครับ ที่จะลงในเบอร์ที่เบอร์ 89 แล้วก็เบอร์ 432 นะครับ ยังไง
423
423 นะครับ423 นะครับ
เขินเขินเออ
แล้วก็ยังไงก็ฝากเชียร์ race ที่ 5 ด้วยนะครับ ของทั้งสองคันนะครับของทีมของเรานะครับ
โอเคนะครับตอนนี้เราไปดูสิ่งที่น่าสนใจก่อน
ไปดูรุ่นใหญ่ รุ่น D1 ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สนามช้างบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ผลงานของพวกเราในสนามนี้ก็ สำหรับ Division 4 นะครับ โตก็ได้ไปที่ 1 ของรุ่น Junior SA นะครับ ได้ทั้งหมดมา 4 ถ้วยนะครับ ทั้งหมด 3 สนามเนาะ แล้วก็ในส่วนของ เบอร์ 89 ของเราก็ได้ทดสอบระบบรถต่างๆ ก็รถก็ยัง โอเคแล้วก็ยังแรงดีนะครับ ยังไงก็เราจะไปเก็บผลงานต่อในสนามหน้าช่วงเดือนสิงหาครับ ที่สนามช้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังไงใครที่ได้ถ้วยไปก็ยินดีนะครับ ก็ใครที่ไม่เป็นอย่างที่หวังก็เดี๋ยวเจอกันสนามหน้านะครับ แก้ตัวกันใหม่ แล้วก็หาโอกาสเอารางวัลกันใหม่นะครับ ยังไงฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ ทีม Spectrum Media Max ECU Tonto นะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามพวกเรามาตลอด 3 race ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ สนามหน้า ขอบคุณทุกคนนะครับที่เชียร์พวกเรานะครับผมขอบคุณมากๆครับ หลังจากแข่งเสร็จนะครับ รถเราก็จะเอากลับกรุงเทพนะครับ โดยการขึ้นสไลด์ ขึ้นเทรลเลอร์นะครับ หลายคันเลย ทุกคันก็มาจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะไปรอรับรถที่กรุงเทพนะครับ ฝนตกพอดีเอารถขึ้นเสร็จพอดี โชคดีมากนะครับ แล้วก็ยังไงก็ไปเจอกันสนามหน้าต่อไป อีก 2 เดือนที่ช้างเซอร์กิตเหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ไปรอ ดูรถ รับรถที่กรุงเทพนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.